กูมา
เย้ยโย่สวัสดีครับ นี่วันนี้เรามาประกอบคอม โอ้หน้าโคตรมันเลยเฮีย เฮ้ยอยู่ในเฟรมได้
มากู
นี่
เอ้ถุงขนมกูไปไหน
อันนี้มึงไลฟ์เหรอ
ใช่เริ่มไลฟ์แล้ว แต่มันยังไม่คนดูกูไลฟ์ไปงั้นแหละ เดี๋ยวเอาไปลง YouTube เพื่อเขียนไลฟ์ใน YouTube นี่วันนี้เรามาประกอบเกมเมอร์ มาดูสเปคกันก่อนชวบ CPU i5 7600K 1151 Hard Disk 1 TB ไม่มี SSD เหรอวะ
ใส่ที่หลัง
<laughs> โอเค
รอเดี๋ยวสิ้นเดือน
ใส่ที่หลังมึงต้องลง Windows ใหม่นะ
อันนี้คือเจ้าของเครื่องเสื้อขาว
มึงต้องลงเอ๊ะมึงต้องลงเอ๊ะมันต้องเอา
ใช่แล้ว SSD มันก็ต้องลง Windows ใหม่นะ
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
โอเค
เพราะว่า
แล้ว
วันนี้วันที่หลักสองใช่ป่ะก่อนเงินกูจะออกก็พอดีอะ
อ๋อ ได้ SSD อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ power supply เป็น Aerocool 750 วัตต์ การ์ดจอ 1070 ใช่ป่ะ กี่กิกวะ
แปด
นี่ 1070 8 กิก ASUS Strix
ตัวท็อปนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราดู
แน่นอน
รีวิวเต็มๆ อีกคลิปหนึ่ง อันนี้ใส่ HDMI แล้วก็มีแรม
เพราะว่าก่อนมันจะทำอะไร
Corsair Vengeance LPX
4-5 ทุ่มมาคอมประเดี๋ยวได้ประกอบ
16 กิก 2 กิก 8กิก
กว่าจะได้ลงว่ากว่าจะได้ไปแซวคนในเฮดนะ
2 แถวนะเป็น Dual Channel เคส
คนจะหล่นลง
Deepcool ไม่รู้รุ่นอะไร เดี๋ยวค่อยเอาไว้ในใต้คอมเมนต์ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันเลย
โอ้ยแล้วมึงต่อสองเครื่องเล่นกันเลยอ่ะ
ดูคาเซ V2
ฮะ ดูคาเซ
ดูคาเซ V2
V2 อ่ะเดี๋ยวไปเอาบอร์ดก่อน
เจ๋งนะเจ๋งอยู่กูชอบ
บอร์ดนะลืมดูบอร์ดเป็น MSI Crate เดี๋ยวผมสลับกล้องก่อน
แต่สองคู่
เฮ้ยมึงจัด
ชื่อ
ถือมันเป็นเกมอะไรกูถาม
MSI Crate นะ Z270
ป้า
ครับก็ เดี๋ยวมีรีวิวแยกกัน
เอาเหรอบอกเสียใจ
อ๋อมีด้วยเดี๋ยว ชุดน้ำเป็น Deepcool Captain 120 EX นะหม้อน้ำตอนเดียว ตัวนี้
เครื่องเก่าเล่นอาร์ไม่ได้ เล่น
นี่ นะครับ โอเคปะเริ่มประกอบกันดีกว่า
ปุ๊บ
ปึ๊บ
ตัวความดูได้นะคนหมุนภาพอย่างนี้
โอเค
กูก็แบบว่างั้นแรนดอมงั้นต้องตัวคอมเสร็จปุ๊บเสือข้างในเจอเพิ่ม ภาพแรกเป็นนี้ แล้วเป้าหมาย
เกม มา
โอ้หมด ผมไม่ต้องเรียกกัน
เดี๋ยว มีอะไรวางได้บ้างวะ
ไม่เป็นไร
โอเค กูหาที่ข้ามก่อน โอเค เรียบร้อย
เออ
ไกลไปวะ ได้อยู่
โอ้โหถ้าใส่สูงสูงแล้วอันตั้งไม่น่าเป็นภาษาใหญ่ อ่า
ประกอบ
มันมีกี่ระดับวะ
ว่า
อันต้าไม่ได้อันต้ามันใช้อะไรไง จริงๆอันต้าไม่ได้อาร์ต้าไม่ได้ กูลองแล้วใช้ Xbox
ผมมาลองโอทู
ตอนไม่โดนแปลกๆเลยวะ
เออลองให้หน่อยแต่ว่าไม่รู้
CPU ไม่ได้ออกจากกล่องใช่ไหม
ยัง
อ๋อไม่มีซิงค์กูลืม
เฮ้ยแล้วอย่างนี้คือเสียงนี้ก็เข้าอย่างนี้เลยนะ
เออไม่เป็นไรหรอกชีเฮ้ยเคาน์เตอร์เมื่อกี้ไหมวะ
ใครจริงมึงหรือกู
กูชิ
เฮ้ยอยากดังอ่ะแดกไส้กรอกออกรายการนะ
ชิวชิวชิว
มีคนดูอยู่ไหมเนี่ย
ยังไลฟ์ไปเฉย ไลฟ์เดี๋ยวไปลงใน YouTube อีกที ไม่ค่อยเน้นยอดคนดูในเฟซ ใน
ไอ้คือรู้ไหมเงินกูใช่ไหม
ฮะเงินกู
อ้าว
เงินมึงกับกูทอนให้มึงหมดแล้วไอ้พวกขนมเงินกู
แล้ว
ก็กัน
คือน้ำกับข้าวเงินมึงแค่นั้น
กูให้ซื้อขนมมากูไม่เอาเงินกูเลย
เออหิวข้าวอ่ะไอ้เจ้าบอลไปซื้อข้าวไงอ่ะ เดิน
เดินไป
เดิน
คุณนึกว่าขับรถตอนกูโทรมาถามที่ว่าอยู่นี่
มีก็กูคงขับไปนานแล้วแต่มันไม่มีรถกูให้เกียจเดิน
เอารู้ไปดิ รู้ดิ
กูกินแล้วไม่เป็นไร มึงกลับวันไหนอะ
เฮ้ยมีคนดูแล้วใครดูวะ ดูสิ
ถ้าเสร็จ
ไอ้ภูมิเหรอ
ไม่ใช่กู
ถ้า
อันนี้วัดอันนี้วัดเว้ยอันนี้วัดมาเว้ย อันนี้วัดมาครับอันนี้วัดมา
เฮ้ย อันนี้วัดไง
ดีฮะ
อันนี้วัดไง
อยากได้ดิสัตว์อยากได้ดิสัตว์กูอยากได้เหมือนกันนี่
ยั่วยั่วครับยั่ว
อยากได้ไงกูอยากได้เหมือนกัน มาหลับกู
เป่าให้เล่นเมื่อกี้
โอเคเรียบร้อยสายไฟแดง
กูอยากได้ S270 นะ RGB อ่ะ เห็นแล้วใจสั่น
ตัวที่เป็น M ใช่ไหม G M ป่ะ พวกตัว M2 MT เอ้ย MT M5 ตัวไหนวะ RGB M
มึงเห็นไททัน XP ตัวใหม่ยัง
วัดข่าว
เออ
อ๋อ
สุดตีน สุดยอดอ่ะ
มีคนทำอ่ะทำคลิปอเมซอนอ่ะกด ซื้อ4ตัวทีเดียวอ่ะ
ฮะ
ทำคลิปอ่ะ บอกว่าทีแรกใช้720มั้ง แล้วแบบโมโหทำคลิปเลยสั่ง
อ่า
ไททัน4ตัวอเมซอน ยังโหดเลย
อันนี้วัดเงียบอันนี้วัดอันนี้วัดคอมเมนต์ได้นะอันนี้วัดเฮีย
ย้ำก่อนพูดเลย
ใช่เหรอ
อันนี้ศึกษาแล้วแย่ กูบอกแล้วกูทำอะไรกู หาข้อมูลมากัน
มาแล้ว
ใส่ดำก่อนของคู่เลย
ดึง เอาดำก่อนนะ
ทั้งคู่เลย เขาให้ใส่สล็อตเป็นสล็อตอะถ้าตัวว่าใส่สองตัวนะ
ไม่คือมันจะมีบางบอร์ดมันต้องใส่แถวสีขาวก่อนไงต้องใส่แถวแรกที่ชิดอะ
ได้แล้วแหละเพราะว่า
เฮ้ยนี่วัดคอมเมนต์อะไรดูดิ
ก็ตอนที่ไปดูใช่ไหมก็ดู
มึงไล่ในไหนเนี่ยกูยังไม่เห็นเลย
ใน Facebook ในกลุ่ม
รีวิวของบอร์ดตัวนี้เลยเขา
กลุ่มอะไรวะ
ไปแชร์มายาทีอ่ะ
ต้องให้ใส่สีดำ
อันนี้วัดคอมเมนต์ว่าอะไรดูดิ
อันนี้วัดคอมเมนต์ว่าดีสวยดีสวยสวยดีสวย
อะไรเขา
สวยดีสวยดีสวยนี่มึงแต่งกรให้กูเหรอขอบคุณมากครับ เก็บไว้ด้วยนะวะทุกตัวนะ ไม่คุยแล้ว
ไปดูคอมดิ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เข้ามาใกล้แล้วเหมือนจะ
อันที่สอง12%อยู่อันที่สองอ่ะ72%แล้ว
มีคนดูกี่คนละ3 1คนอันนี้วัดชัวร์
ก็ยังคงดูอยู่
ดูเหมือนมันไม่คอมเมนต์เนี่ย
เอาเวลามาดูไลฟ์ไปตอบแชทเมียบ้างเมียบ่นอ่ะว่าไม่ค่อยตอบแชท
ใครว่าเมียมาเนี่ย
ปุ้ยปุ้ย
ดีสวยดีดีสวยสวยดีสวยโอ้
เดี๋ยวอันนี้กูอยู่กีฬาสีปะเนี่ย
กูอยากลอก
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเขาลอกรอประกอบก่อน
ล็อกเลยล็อกเลยต้องล็อกมาล็อกเลยล็อกเลย บอลกูล็อกแล้ว
เฮ้ย
เหี้ยแล้วดูดิฝาข้างมันเป็นแบบกอสซี่นะเว้ยแล้วพอโดนอะไรหน่อยก็เป็นรอยทำตกดิ
ถามเอาแล้วว่าทำอันนี้ตกกับอันนี้ตก ทำอันนี้ตก
ว้าย
ไม่รู้นะพัดลมเท่าทีวี
ใช่ใช่ใช่
ปล่อยฝ้ายพัดลมคอแตกโคตรสวยเลยแต่แพงหน่อย
เฮ้ยไปเข้าไปแชร์ดิ เข้าไปกูแล้วไปแชร์ลง
ไม่เห็น
เฟซหลักดิ
กูหาไม่เจอ
เออเพจมันชื่ออะไรวะ
นี่เดี๋ยวกูเข้าให้ โทรศัพท์มา
เอ้า กูกด สแกนมือติดแค่2 ครั้ง แม่งให้กูรอ30 วิ กูไอ้ สุก
เฮ้ยเฮ้ยถ้ามึงจะปัง
เดี๋ยวต้องจะปาฟังกู อันนี้ค่ะ
เออเนี่ย
เดี๋ยวฟังกู เหี้ยเบอเลยไอ้สัตว์กู อะไรไม่ถูก
เดี๋ยว ข้างหลังไง
ฮะ
พัดลมไหน
พัดลมของไอ้
อันเนี้ยเหรอยึดข้างบนเลย มันได้
ประกอบ กูให้ไปแต่ว่า บอกหลังว่ากูให้ แต่ว่ากูไม่ให้อะไรจริง
ดูเหมือนซิงบอลจะทำให้ใครๆหลายๆคนที่แบบ
ไม่ใช่ใครๆหลายคนทุกคน ยกเว้นตัวมันเอง
ที่มันชอบใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ตัวเองก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันแต่คือประเด็นอะ
มันไม่ทั้งแบบ
ไม่เกี่ยวเลือกได้
มีแดงดำอยู่ไม่กัน
โอ้ เริ่มมาเตอร์ทีทีเพียบเลย
ไม่ ประเด็นเลยคืออะตอน คือตอน
ไม่ได้เตรียมการเพื่อทิ้ง
ไม่ ตอนแรกไม่ได้สั่ง ตอนแรกไม่ได้สั่งแล้วไก่ก็เลยแบบสิ่งเดิมเลยว่าเออหน้าแล้วมันน่าจะมีปรากฏว่าเจดีหมดสั่ง แอดไว้อะมีไวสีเงิน
ก็เลยโอเค
ก็เลยแบบ เออไม่เอาคือแบบเออจะก่อวันนี้แล้วอ่ะใช่ไหมก็เลย
ค่าเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มานั่งดูซิงอ่ะคุ้มค่าไหมดูแสงที่แบบออกมานิดนึง
อ๋อ
นั่งมอง
โอเค
ทุกอย่างมันดูโอเคถ้าเอาติดทิ้งไว้อะแบบดูดีนะดูแบบ
เออนั่งดูซิง
ต้องมอง
กูงงกับสายคู่มากมันขวนขวายเต็มไปหมดเลย
มาสายไม่ ดับบนวะ
พวงเลย อันนี้ไว้ เดี๋ยวยับ
แต่ก็เสียงนะ
เคสมัน
มือสายมัน ใช่ไปสายฝ่าพวกอ๋อสายฝ่าพวกพิษ
กูเห็นเขารีวิวบอกเขาเก็บแบบจิ๊บเลย แบบข้างในไม่มีสายเลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวกูจัดให้
อะไร
กูดึงออกมา
จากไหนอะ
เนี่ย
เอ้ามึงซนยังวะ
มันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไหมล่ะ เดี๋ยวกูเอา
มึงอย่ามาตัดสีดำออกจากเคสกู
ถาดรองบอกก่อน
กูจะไปพ่นสีขาวใส่
เออ
นี่ยังขาวไม่พอใช่ไหม
นี่ก็โผล่แล้วนะ
นั่นไงแป๊กแป๊ก
เดี๋ยวสักพักก็
ไม่ใช่ปัญหากู
ไม่ใช่คอมกูนี่
ไม่ใช่เอา
รู้สึกมันจะแถมสติ๊กเกอร์ด้วยมั้ง ไอ้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมา
ไม่
อะไรนะ
ไม่ได้ใช้หรอก
เหมือนให้สติ๊กเกอร์มาด้วย
115 115X อ่ะโอเค ใช่
อ้าว แล้วถูกไหมวะ ถูกเนี่ย
ถุงอะไร กูเอาเนี่ยไง
อ๋อนี่ไง แถมมาใช่ไหม คืออะไรวะ เฮ้ยเป็นแบบ โอ้ยสติ๊กเกอร์กูดีของกูเลย ของกูเป็นแบบ แข็ง
ก็เหมือนนี่ไง เหมือนสติ๊กเกอร์กระจอ จอนไง เฮ้ยสติ๊กเกอร์เป็นบอร์ด
กระจอดกระจอด
ไม่บอกกูแถมมาบ้างเลยสติ๊กเกอร์
ในกูชอบ เวลารูดออก
เฮ้ยนี่ก็ เล่นทุกอันเลย
ผมเข้าใจ
เฮ้ยใครก็ได้มาจับอันนี้แล้ว แยงน็อตมาหน่อยไม่ จะน็อตเป็นสี่ตัวเดี๋ยว มึงมาดิ มาดูดิ เดี๋ยวกู เอาเยอะ
ไม่ติ๊กอย่างมัน บอก ก็ได้อะยังมีติ๊กเกอร์แปะ
ไงมันไม่ติด
ไม่ลง
ไม่ไหวนะ
ลองแย่ดู
ดีนะ ไอ้ มันให้ มา เพราะว่าแบบซิงกูมาเลย แปะเกี่ยวแบบแค่ยืนแปะอะไร
งานแบบใช่ไหมไทย
ไม่ได้เรียน